สวัสดีครับอ่ะ คำลงแรงลงแล้วครับ แต่เป็นตกดินไปข้าวหนึ่งเนาะครับ แอดเพิ่งจะลงแนวทางเลข ชุดสูตรคำนวณสามตัวแตกห้างวดติด ลงให้ชมไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ บาดนี้กะ มาถึงคิวแนวทางตัวเลขของ พ่อเรือง <coughs> พ่อเรืองภูมิกกโพ นะ เอฟ ซี หลายท่านครับ เร่งเล่าแอดเข้ามาให้ไปติดตามแนวทาง ล่าสุดของพ่อเรืองมาสั่น <coughs> แอดตามให้แล้วครับมือนี้ล่ะ นะบางบายนี่ครับ ก่อนที่จะมาลงคลิป อ่าก่อนที่จะมาลงคลิป สูตรสามตัวแตก สำหรับแนวทางล่าสุดของพ่อเรือง นะครับ เดี๋ยว แอดกำลังหาหมองดีๆสักนิดเดียวนี่ หาหมองนั่งครับมันต้องนั่งเบาจากน้อย เข้าป่าเข้าดงไปนี่บ่แต่อยู่ใกล้ๆคอกเป็ดนี่บ่ <laughs> อ่า ไปหาพ่อเรื่องมือนี่ครับพ่อเรื่อง บ่อยู่บ้านก็เลยโทรหากันอ่ะ อ่ะนี่บรรยากาศเล้าเป็ดนี่ครับ พามาเบิ่งเป็ดกาบ พ่อเรื่องบ่อยู่บ้านครับ แต่ว่า กะได้พูดคุยกันไปพอสมควรนะครับ พอดีปีใหม่ ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เพิ่นไปเยี่ยมญาติครับ อ่ะเดี๋ยวมาเล่ากันตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีแนวทางความฝันของพ่อเรื่องงวดนี้นะแอดบอกว่า บอกเลยว่าน่าสนใจ เป็นหยังที่น่าสนใจฝันที่แรกนะอย่าลืมว่าตัวเลขพ่อเรืองเนี่ย งวด ไป แท่งไฮโล งวดไปแท่งไฮโลตอนนั้นเจ็ดสามเอี่ยวอ่ามันออกสามเจ็ดครับ งวดต่อมาเป็นผู้เขย่าไฮโลครับเขย่าปุ๊บเปิดออกตองสองนะครับออก สองสอง นะออกสองสอง ออกลางสองสอง ออกสามเจ็ดลางออกสองสองลางงวดล่าสุดงวดที่ผ่านมาครับ เทวดาบอกว่าให้มันหาไปตัวเดียวหันว่าท่านให้มันหาไปตัวเดียวหันเขียนเลขมาสามตัวแล้วครับ นะครับสนมของเทวดาครับ เขียนมาสามตัวแล้ว ให้มันไปหาตัวเดียวอืมเพิ่นโมโหเนาะบาดนี้ว่า เอ้า เขียนมาแล้วเป็นหยังคือบ่ให้เพิ่นไปโลดว่าซั่นสุดท้ายก็ได้ให้พอเรื่องมาหนึ่งห้าหก ให้มาเมื่อตั้งสามตัวเอาก็สั่งให้มันไปโลดว่าซั่น ว่ามันสิออกห้าหกหกห้านี่ละเลขว่าซั่นสุดท้ายหกห้ามันตีลังกากลายเป็นเก้าห้านะครับนั่นคือ เอ่อความเก่างวดผ่านๆมาของพอเรื่องแล้วล่าสุด ตอนที่ฝันต่องวดสำหรับงวดนี้นะครับฝันคืนต่องวดนี่ฝันครับว่าไปอีหยังบุ นะไปคือจัง เป็นงานปริวาสนี่ครับงานเข่ากรรมพระนะครับ มีพระหลายหลายมาเข่ากรรมอยู่น้ำกัน เนาะมาที่นี่พระผู้ใหญ่นะครับพระองค์ประธานเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นก็ได้ยกไม้ขึ้นมาประกาศ ว่าซั่น ยกไม้ขึ้นมาประกาศบอกเลขคนเลยครับ ว่า เอ้าบานี่เลขล่างสองตัวนี่ล่ะมันสิออกว่าซั่น เออเลขล่างก็มีอยู่สองตัวว่าซั่นเพิ่นว่า อ๋อเพิ่นบอกเลขประกาศเลขบนก่อนอ่าเลขบนก็มีอยู่สองตัว ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ดนะครับเพิ่นว่า เลขล่างก็มีอยู่สองตัว แปดสามเก้าสาม พระประกาศมาเนาะ แต่ว่าให้กันสามเจ็ดไว้นำแนเด้อว่าสั่นครับพระเพิ่นว่า นะครับพระผู้หลักผู้ใหญ่นะครับยกไม้ขึ้นประกาศนี่ละ เต็มเต็มเลยได้ยินเต็มสองหูพอเรื่องอ่ะ นะนั่นคือฝันที่แรกเออ มานี่ฝันที่สองครับ ฝันที่สองนี่ ฝัน นะที่แรกนี่แอดจำบ่ได้ นะแอดจำบ่ได้อันที่แรกแรกเริ่มเดิมที่นี่ว่าจังไดแต่ว่า หลังจากนั้นว่าสั้นได้เหาะขึ้นฟ้าอีกครับเหาะขึ้นเทิงฟ้าเลย เหาะขึ้นฟ้าไปเหาะขึ้นไปเสร็จไปหยุดเติงอยู่กลางฟ้าบนละครับ เห็นตัวเลขลอยลงมาบัดนี้เลื่อนลงมาครับคือจังไอ้เขาเล่นเกมเล่นปั้นสลองสล็อตหรืออีหยังสักอย่างหนึ่งนี่เนาะ ตัวเลขไหลเลื่อนๆลงมาเลี่ยงกันครับลายซ้ายอยู่มีแต่เลขเจ็ดเลี่ยงแถวนะเรียงแถวอยู่มีแต่เลขเจ็ด แถวที่แรกมีแต่เลขเจ็ดพอแถวที่เลขเต็มปุ๊บ แถวที่สองครับ ลงมา ก็มีแต่เลขเจ็ดอีกคือเก่า นะครับมีแต่เลขเจ็ดอีกคือเก่า บาดนี้แถวที่สามไหลเรื่อยๆลงมาอีกก็มีแต่เลขเจ็ด ครับ นะมีแต่เลขเจ็ดอีก อ๋อมันมีแต่เจ็ดน่ะเลขมันเต็มแล้วบาทนี้ว่าสั้นเจ็ดน่ะเต็มแล้ว นะ บาทที่นี่พ่อเพิ่นอ่า เลขนะพ่อเพิ่นเพิ่นเห็นเลขไหลลงมาให้เบิ่งนะสามแถวเนาะครับมีแต่เลขเจ็ดเต็มเบิดเลย เพิ่นก็เลยถามพ่อเรื่องเอาจำได้บ่ละบาทนี่ว่าสั้น จำได้ไปละบาทนี่จำได้หมดยังวะนะครับ เพิ่นถามมาพอเรื่องเลยว่าจำได้แล้วท่านเพิ่นได้ถามอีกว่าจำได้จักโต จำได้หกโตหันละจำได้หมดทั้งหกโตพอเรื่องว่า มานี่นี่เอาเว้าสู่ฟังดูล่ะบอกอีกรอบนึงดู ย้ำให้ฟังดูว่าจำได้หกตัวมีเลขอย่างแน่ว่าสั่น เจ็ดศูนย์ พอเรื่องว่าบัตรสีเว้าครับจำได้แตะเลขตัวทั้งหนาครับเนี่ย นะจำได้แตะเลขตัวทั้งหนา นะ เอานั่นนะครับนั่นฝันหนึ่งฝันฝันที่หนึ่งนั่น นะบนศูนย์สามศูนย์เจ็ดล่างแปดสามเก้าสาม อย่าลืมกันสามเจ็ดนั่นฝันที่หนึ่งฝันที่สองเนี่ย เจ็ด ศูนย์ ตัวที่สามนี่เว้าออกมาจักเป็นห้าหรือเป็นหกครับแต่ว่าที่แน่ๆนี่ สองตัวทั้งหน้าคือเจ็ดศูนย์ นะบ่เจ็ดศูนย์ห้ากับเจ็ดศูนย์หกนี่แหละว่าซั่นแต่สามตัวทั้งหลังจำบ่ได้ <laughs> นะครับสามตัวทั้งหลังจำบ่ได้นะเพราะเรื่อง นะนี่ นี่สองฝันครับ สองฝันที่เป็นตัวเลขเลย เป็นตัวเลขคักๆชัดๆเนาะ บาทนี้พอเรื่องก็เลยเน้นแปดสามลางเนาะแล้วก็ เลขสามตัวเน้นไปที่เจ็ดศูนย์ห้า นะครับเน้นไปที่เจ็ดศูนย์ห้า ล่าสุดครับฝันมือขึ้นว่านมือขึ้นก่อนนี่ครับ ว่าเป็นตัวเลขครับแต่ว่า ฝันดีอยู่ดอกถือแล้วละเลขว่าสั่นอัดโลดนี่ล่ะ เลขชุดที่ให้ไว้แล้วนี่เพราะฝันว่าได้ ได้เข่าได้ของว่าสั่นได้สิ่งของมีคนเอานั่นเอานี่มาให้ว่าสั่นครับนี่คือนี่คือฝันล่าสุดนะ ฝันว่าได้ของครับมีคนเอาของมาให้ แต่ว่าจักมันมีอหย่างแน่ของนะ พอเรื่องก็เลยคิดว่าตัวเลขที่ให้ไว้นะมันเข้าแล้วล่ะ แต่ว่า ที่เข้าตัวเน้นบ่นี่ล่ะ น่าคิดครับ แต่คิดว่าเข้าแน่ๆ อันนี้คือความคิดเห็นของพ่อเรื่องครับ บ้าแอดก็ว่า ถือว่าเป็นฝันดีอยู่นะถ้าได้เข้าได้ของ เนาะ เลขมันก็สิเข้าซะตัว <laughs> แต่ฝันว่าได้เข้าได้ของ เอานะเพราะฉะนั้นนี่หน้าที่เลือกเอานี่คือเป็นของเป็นของท่านผู้ชมแล้วล่ะครับนะพอเรื่องเน้นให้แล้วเน้นแปดสามกับเจ็ดศูนย์ห้านั่นล่ะนะอยู่ที่ว่าสิมักตามที่พ่อเนื่องเน้นบอถ้าไม่ชอบตัวที่พ่อเรืองเน้นนะครับสามารถเลือกตัวใหม่ได้ตามต้องการอ่าอ่ะนะครับนี่ก็ล่าสุดของพ่อเรืองเด้อครับผมฝันดีฝันล่าสุดนะครับได้ข้าวได้ของครับตัวเลขยังคงเดิมไม่เปลี่ยนแปลงเลขเขาแล้วครับ